สวัสดีค่ะพี่พัดค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่พัฒน์
ะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพี่พัดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่พัดนี่เป็นผู้ฝันแม่นเนาะค่ะ งวดนี้มาตามต่อต่อวิกต่องวดค่ะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาพี่พัดเพิ่นฝันเทื่อเดียวเนาะค่ะ
ครับ
ฝันเทื่อเดียวไปตามเพิ่นเทื่อเดียวเลขเพิ่นกับเขาค่ะท่านผู้ชม
นี่เป็นตัวเลขของพี่พัฒน์เนาะครับเนาะ
ค่ะ ในงวดที่ผ่านมาค่ะ
ตัวเลขของพี่พัฒน์ครับ
พี่พัดนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าเด็กน้อยนี่หิวถุงเนื้อมาให้เนาะค่ะ
ครับ
หิวถุงเนื้อมาให้เพิ่นตีให้เป็นหนึ่งสองค่ะ เป็นเลขที่จับฝัน แม่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ละงวดนี่ฝันจังไดคุณพี่
วันนี้ฝันว่าคลอดลูก คลอดลูกโอ้ยเลือดเต็มเลยคลอดลูกเป็นเด็กน้อยผู้หญิงตาฮักตาฮัก
อืม ค่ะ
อันคลอดลูกเอิ้นไผมาก็มาซอยคลอดอยู่ผู้เดียวเลยเด้
คลอดผู้เดียวเลย
แม่นจะได้คือคลอดอยู่เฮาโอ้คือคลอดผู้เดียวได้บ่ย้านหยังเลยคิดในใจนะเจ้าของคือบ่ย้านว่าเพิ่นว่า
อืม ค่ะ อืม
คลอดแล้วก็พาลูกเออแม่นพาลูกไปทำความสะอาดพร้อมเด้ไปล้างหยังให้ลูกเสย
ฝันซ้ำนี่บ่ อืมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคลอดออกมา
ผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
แม่นตัวจ้ำม่ำหมูขาวจั๊วะเลย
โอ้
เลือดก็หลายขนาดเลย
เลือดไหลออกนี่หลาย
แม่นแม่นค่ะแม่นเลือดไหลออกหลายฝันฝันส่ำนี้อีหลี
อืม ฝันสั้นๆเลย
แม่นฝันส่ำนี้เลย
ฝันมื้อใดเนาะฝันนี่
ฝันเมื่อคืนนี้เลย
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
แม่นค่ะพอพอสิแจ้งเลย
ค่ะ ก่อนสิแจ้งเช้านี้กับเบาทั้งพูนมาตามพี่พัดนี่มื้อนี้วันที่สิบเก้าค่ะท่านผู้ชม
เก่า
ค่ะ มื้ออื่นนี่ก็น่าจะเป็นวันเข้าพรรษาเนาะ
แม่นวันนี้วันเหนือวันอันนี้พอดี
วัน ค่ะ
ครับ
จิ๊บ
แนวทางเด้บัดนี้
หนูคันแม่นพี่มักบ่พี่มักหกหกเก้าหกสี่หนึ่งเด้อ
หกหกเก้าหกสี่หนึ่ง
แล้วก็เก้าเก้านำกลับหัวนำ
เก้าเก้านำ
ครับ
ค่ะ
กับหัวนำ
แม่นเผื่อไว้เผื่อไว้
แต่ว่าเก้าเก้านี่เป็นโตกันแม่นบ่คะ
แม่นเป็นตัวกันหกหกนี่คือมัก
หกหกนี่คือมากแห้ง
แม่น แม่น
มากแห้งย้อนว่าจังไดย้อนว่า
แม่นว่าเจ้าของฝันแล้วเลือดออกหลายแหละฝันเห็นเด็กน้อยแหละเคยเคยซื้อถูกเดะเคยฝันแบบนี้
ถ้าฝันแบบนี้
แม่น
มันสิออกหกหก
แม่นเราเคยซื้อถูกนะฝันแบบนี้
อื ม
แม่นเคยซื้อหกหกถูก
ค่ะ คือกันกับงวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะเช้านี้ก็ได้ถามพี่พัดเนาะค่ะว่าหนึ่งสองนี่มาจังใดเนาะค่ะหนึ่งสองเพิ่นบอกว่า
แม่น
ถ้าฝันแนวนี้ฝันว่าเด็กน้อยหิวถุงเนื้อมาให้นี่ มันสิออกหนึ่งสองเพิ่นว่าเพิ่นเคยถือมาแล้ว เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นก็ว่าหกหกเนาะค่ะหกหกกับสี่หนึ่งบ่คะ
แม่ แม่นค่ะ
หกหกกับสี่หนึ่งเนาะค่ะ ถ้าฝันแนวนี้ฝันว่าได้คลอดลูกนี่ มันสิออกตัวนี้เพิ่นว่าค่ะก็ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม เป็นครั้งที่สองเนาะที่มาตามพี่พาดค่ะ
แม่นค่ะ แม่น
เป็นความฝันที่สองเนาะค่ะงวดที่สองค่ะก็ขอให้เข่าขอให้ปังขอให้มาอีกคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
ในความฝันนี่ล่างล่างลูกเองเลยแม่นบ่
แม่นค่ะล้างลูกเอง
คลอดเองล่างเด็กน้อยเอง
คาดเองล้างเอง แม่นค่ะ
โอ้ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีแตกต่างจากพี่พัดก็สามารถตีได้เนาะค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันค่ะ
ครับ
ว่าฝันแนวนี้สิเป็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวเพิ่นให้มาเพราะว่าเพิ่นมั่นใจว่าเพิ่นเคยฝันแล้วเนาะค่ะ แบบนี้
แม่น
ถ้าฝันแบบนี้มันสิออกตัวนี้ เคยถือมาแล้วมันบอกพี่พัด
แม่น แม่น เคยถูกบ่ล่ะ เคยฝันแนวนี้เคยถูก
อืมครับ
อืม
บัดนี้ก็ขอถามเพื่อเนาะครับเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้เนาะอายุพี่พัฒน์นี่จักปีเนาะครับ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบเนาะถามเพื่อไว้เนาะครับเนาะแต่ว่าตัวเลขที่จะลงให้ก็เป็นตัวเลขที่พี่พัฒน์เพิ่นให้มาเนาะ
สี่สิบปีเนาะค่ะ ค่ะแต่ว่า
เพราะว่าถามไว้เพื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กันไว้เนาะ
แม่
เทื่อเพิ่นอยากได้อายุค่ะ
ค่ะ
เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะฝันบ่ยาวฝันสั้นๆ
ฝันสั้นสั้น
ครับฝัน
ว่าสั้นค่ะ
ฝันส่ำนี้อีหลี
สั้นๆครับ
ค่ะ สั้นๆนี่ล่ะมันแม่นเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ
พี่พัดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ค่ะ บ่
บ่มีเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่พัดได้หลายค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ครับขอบคุณพี่พัฒน์
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่พัดค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ พี่พัดนี่ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเจ้าของคลอดลูกเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าโตเพิ่นเองนี่คลอดลูกเนาะค่ะคลอดออกมาเป็นลูกผู้หญิงเพิ่นว่าค่ะทำคลอดเองเพิ่นว่าล้างเองเนาะค่ะล้างลูกเองเลือดนี่ออกเต็มเพิ่นว่าค่ะ เลือดไหลเต็มเพิ่นว่าค่ะ ถ้าเพิ่นฝันแนวนี้ยามใดเพิ่นว่าเลขมันสิออกตัวนี้เพิ่นว่าค่ะ พี่พัดเพิ่นก็เลยให้มาเนาะค่ะหกหกค่ะหกหกวงกลมให้เน้นเนาะค่ะ เพิ่นว่าถ้าฝันแนวนี้ยามใดออกหกหกเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าเพิ่นเคยฝันมาแล้วแบบนี้เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เคยถือมาแล้วเพิ่นว่าค่ะ เน้นวงกลมให้เนาะค่ะหกหกค่ะ แล้วก็สี่หนึ่งเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาสี่หนึ่งค่ะ เป็นเลขตีจากฝันทั้งเบิดนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าเพิ่นฝันแนวนี้มันออกตัวนี้เพิ่นค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะ มีหกหกกับสี่หนึ่งเนาะค่ะ เน้นวงกลมให้เนาะค่ะ ส่วนสี่ศูนย์นี่เป็นอายุของพี่พัดเองเนาะค่ะ ติดไว้นำค่ะ พี่พัดนี่อายุสี่สิบปีเพิ่นว่าค่ะ เก้าเก้านี่เป็นโตกันเนาะค่ะเก้าเก้าเป็นโตกันเพิ่นว่าหกหกอาจสิกลับหัวก็ได้เพิ่นว่ากันไว้นำก็คือเก้าเก้าเนาะค่ะ แต่บ่แน่ค่ะท่านผู้ชมอาจจะเป็นเก้าหกหกเก้าก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าแอดบ่ได้เขียนลงให้เนาะค่ะก็เว้าให้เป็นแนวทางกับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้รับฟังค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่พัดค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพี่พัดสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะกันไว้เนี่ยค่ะกลับนำค่ะ ค่ะพี่พัดนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะ ไปตามเพิ่นคลิปแรกกับเขาค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาพี่พัดเพิ่นให้ตัวเลขมาหนึ่งสองเนาะค่ะกับเขาของเพิ่นค่ะ ผู้ใดกลับกับสิได้เนาะค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคให้มานกับพี่พัดสุขูสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบเนาะค่ะ หรือว่าถูกใจสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ